รักแบบไม่มีเงื่อนไข เปิดห้าตลกคนดัง รับเลี้ยงอุปการะเด็กบุญธรรม
มีใจเมตตากับเด็กๆแล้วมีใจเมตตากับทุกๆคนนะครับ
ดูแลด้วยความรักมอบโอกาสทางการศึกษาให้อนาคตที่สดใสราวกับลูกแท้ๆ เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข คนที่ห้า โกติอารามบอย นักแสดงตลกชื่อดัง เผยเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว เนื่องในโอกาสวันพ่อที่เผยความซึ้งผ่านอินสตาแกรมถึงลูกบุญธรรมที่เคยให้โอกาสลืมตาดูโลกเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว โดยโกติก็ได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองตอนที่อุ้มเด็กน้อย พร้อมทั้งบอกเล่าข้อความสุดซึ้งว่าให้โอกาสเขาได้ลืมตาดูโลก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่พ่อก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ตัดสินใจแบบนั้นเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว หากพ่อย้อนเวลากลับไปพ่อก็คงทำแบบนั้นเช่นเดิม แม้ว่าความรักในครั้งนี้ถึงจะไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่ก็รักสุดหัวใจ
มันกลายเป็นทำให้เรารู้สึกตื้นตันรู้สึกซาบซึ้งในในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปมันมันถูกต้องทั้งหมดความหวังของเราไม่ได้หวังว่าเออเราเราแก่ตัวไปให้เขามาเลี้ยงเราไม่ใช่เราแค่หวังว่าให้เขามีชีวิตอยู่ดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่เขาแล้วก็เป็นบุคลากรที่ดี
เรียกได้ว่าเป็นความรักบริสุทธิ์ทำให้โมเมนต์นี้ของโกติกลายเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆ คนที่สี่ถั่วแระเชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดังที่รับอุปการะเด็กถึงห้าคน
มีหน้าที่เลี้ยงดูแลให้หลับให้นอนถึงเวลาเข้าโรงเรียนเราก็พาไปส่งโรงเรียน
โดยเป็นลูกๆของพนักงานดูแลเรากับลูกแท้ๆ เพราะอยากที่จะมอบให้สิ่งดีๆ อยากจะมอบอนาคตที่สดใส ทำหน้าที่คอยไปรับไปส่งที่โรงเรียนทุกเช้าเย็น โดยเป็นการดูแลลูกเขาให้ดีที่สุด
มีใจเมตตากับเด็กๆแล้วมีใจเมตตากับทุกๆคนนะครับ
มีจิตใจเมตตากับเด็กๆที่คอยอบรมสั่งสอนให้อยู่ในกรอบระเบียบ คนที่สาม โน้ตอุดม ศิลปินเดี่ยวไมโครโฟนแสนอารมณ์ดี ที่รับอุปการะเด็กมานานหลายปีอย่างน้องพิมพ์ นอกจากนี้ทางเจ้าตัวก็ยังอุปการะเลี้ยงดูเด็กกว่าอีก ยี่สิบ คน ที่คอยเข้าช่วยเหลือมอบโอกาสในด้านการศึกษาและอนาคตที่ดี คนที่สอง แอนนาชวนชื่น เคยรับบทเป็นพ่อลูกกันในละคร จนกลายมาเป็นความผูกพันกันต่อเนื่อง มาเป็นพ่อลูกบุญธรรมในชีวิตจริง แม้ว่าจะไม่ใช่พ่อลูกกันจริงๆ แต่สิ่งที่ทั้งสองมอบให้ต่อกัน ก็คือการถักทอเป็นความผูกพันแบบพ่อลูกแท้ๆ อย่างสาวน้ำใสณัฐินันท์ที่เป็นฝ่ายเข้ามาขอเป็นลูกบุญธรรม ค่อยๆก่อตัวขึ้น จนกลายมาเป็นความผูกพันอย่างเช่นทุกวันนี้ โดยที่สาวน้ำใสนั้นก็รักและก็เคารพแอนนาราวกับคุณพ่อคนหนึ่ง คนที่หนึ่งดีเจเชาเชาพิธีกรสายฮาอารมณ์ดีก็มีมุมเล็กๆน่ารักมาฝากแฟนๆกลายเป็นรักที่บริสุทธิ์เปิดตัวลูกสาวครั้งแรกอย่างน้องลียาวัยสี่ขวบที่ความสามารถเกินวัยฉายแววเข้าวงการตั้งแต่เด็กโดยที่ดีเจเชาเชาเริ่มรับเลี้ยงน้องลียามาตั้งแต่เจ็ดเดือนเป็นลูกของพี่สาวแฟนก็เลยตัดสินใจรับมาดูแลเพราะว่าชอบเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรพร้อมกับเผยว่าน้องลียาทำชีวิตเขาเปลี่ยนไปมากทำทุกอย่างให้เหมือนพ่อจากที่เคยเที่ยวหนักก็ลดลงซึ่งการที่มีน้องลียาเข้ามาเติมเต็มก็เหมือนที่ชาร์จแบตคอยเติมพลังใจให้กับครอบครัว
พอเริ่มมีเขาเนี่ยความรู้สึกมันเปลี่ยนละกลับรู้สึกว่าเราห่วงคนคนหนึ่งอีกหนึ่งชีวิตอะที่อยู่ที่บ้านตอนหลังเนี่ยเริ่มเที่ยวก็เริ่มน้อยลงละ